Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ วันนี้จะมาทำนายเรื่องราวความรัก ความรักคนโสด คนมีคู่ รักที่ไม่ชัดเจน สามารถรับชมรับฟังได้ทุกๆสถานะ เรามาเริ่มต้นกันที่พลังงานหลักนะคะ ของชาวราศีสิงห์กันก่อนเลยว่า พลังงานหลักพลังงานรวมของคุณนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชาวราศีสิงห์ พลังงานหลักพลังงานรวมของเราเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย สเตรนมาเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวของชาวราศีสิงห์เลยนะ ช่วงนี้มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะ แต่แอบเหนื่อยนิดนึงนะคะ จะต้องได้เจอกับปัญหาหลายอย่างสิ่ง ที่เราจะต้องใช้ความอดทนอดกลั้นในการรับมือ เป็นปัญหาที่มันยากเกินการ ที่เราจะสามารถจัดการได้เนาะ หรือว่าเราต้องทุ่มเทใช้ความอดทนสูงอยู่พอสมควรนะ เมษายนนี้นะคะ อัศวินไม้เท้านะ อาจจะหนักๆเกี่ยวกับในเรื่องของการวิ่งเต้นการรับมือ เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันกระทันหันจนบางทีเราก็ต้องเปลี่ยนแผนปรับตัวพยายามที่จะต้องก้าวต่อไปนะคะ ช่วงเดือนเมษายนนี้หลายๆท่านชาวราศีสิงห์นะคะ มีการเริ่มต้นแต่มันอาจจะยังไม่ได้จริงจังนักนะคะ ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป ก็ต้องดูก่อนนะคะ อย่าคิดหรือตัดสินใจเร็วเกินไปนะ เพราะช่วงนี้เนี่ยเหมือนเราเองมีโอกาสเข้ามาแล้วบวกกับสถานการณ์ที่มันยาก ทำให้ตัวเราเนี่ยก็จะตัดสินใจเร็วกับการรับมือนิดนึง เด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในช่วงนี้ แต่ถือว่าดวงดีนะ สองถ้วยนะคะ อืม นี่แปดไม้เท้ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีเรื่องที่นะคะ อย่างน้อยก็จะเจอเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจ เรารู้สึกเหมือนมีคนรอบข้างที่เข้าใจเรามากขึ้น เนี่ย โอกาสที่พุ่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ปัญหาเก่าปัญหาใหม่นะคะ ใครที่เคยมีทิฐิต่อเรา บางทีนะคะ อดีตเก่าๆที่มันวนกลับมาในช่วงนี้เนี่ย แต่มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์ด้วย ถือว่าเดือนนี้เหนื่อย แต่เป็นเดือนเหนื่อยที่เราก็จะมีความสุขนะคะ เราก็อาจจะรู้สึกสบายใจมากขึ้น รู้สึกดีกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านๆมาก็ว่าได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันเนาะ จะคิดจะตัดสินใจในการทำอะไรในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องวางแผนให้รอบคอบนิดนึงเรามาดูคนโสดกันก่อนนะคะว่าสถานการณ์คนโสดของชาวราศีสิงห์นั้น สถานการณ์คนโสดเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดค่ะ คนโสดช่วงนี้มีสองไม้เท้านะคะ มีแปดดาบยังปิดกั้นหัวใจของตัวเองอยู่นะ ยังรู้สึกเหมือนไม่กล้าที่จะก้าวออกไปจากจุดตรงที่เราเสียใจ ยังไม่กล้าคุย ยังไม่กล้าคบกับใครนะคะ ยังปิดกั้นตัวเอง ลังเลแล้วก็ไม่แน่ใจตัวเองด้วยนะคะ เหมือนแบบเราต้องตัดสินใจ แต่ว่าเราเองก็ไม่กล้าค่ะ มันเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องจากอดีตที่บางทีมันยังทำให้คุณกลัวนะคะ ช่วงนี้ก็โฟกัสแต่ในเรื่องของหน้าที่การงาน ความมั่นคงนะคะของตัวเอง การก้าวหน้า การขยับขยาย มีคนมาแอบรัก แอบชอบ แอบจีบ แอบมองเราอยู่บ้างแหละ และตัวเราเองก็ยังมีความสุขกับการแอบรัก แอบชอบใครบางคน แต่คงจะยังอยากอยู่แบบห่างๆ ยังไม่ได้ว่าจะต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับใครในตอนนี้ มีความสุขเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าพอจังหวะต่างๆมันเข้ามาช่วงนี้พอดี เราก็ยังไม่อยากที่จะไปโฟกัสใคร จนบางทีมันอาจจะทำให้เสียไป เสียหน้าที่ เสียการเสียงานนะคะ เพราะชาวราศีสิงห์เนี่ย หากคุณรักใครแล้วคุณค่อนข้างที่จะ รักยากแต่รักจริง ให้ความสำคัญกับคนรักแบบหมดหัวใจนะคะ เหมือนเราเองก็เป็นคนที่ขาดความรักด้วยหลายๆท่านนะคะ เวลาที่มีคนรักก็ต้องการความเติมเต็ม หรือเราเองก็ต้องการดูแลคนรักในทุกๆอย่าง มันก็ค่อนข้างที่จะเวลารักคนง่ายตกหลุมรักใครไวเนี่ย แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะเหมือนเสียใจซ้ำๆ อาจจะบทเรียนเก่าๆ ที่มันกลับมาเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยต้องกลับไปทบทวนตัวเองมากขึ้นนะคะ คนโสด คนโสดช่วงนี้ก็ยังเหมือนไม่ค่อยจะอะไรนะคะ ถ้าจะหากเจอความรักเนี่ย น่าจะได้เจอกันจากที่ทำงานนะ เจอกันจากที่ทำงานพลังงานของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนูเข้ามาในชีวิตนะคะ เราก็คงยังจะเป็นการเจอกัน การคุยกัน คนโสดที่เราก็ยังไม่ได้ถูกใจด้วยสักเท่าไหร่นะคะ สถานการณ์ช่วงนี้นะ คนที่เข้ามาจีบ คนที่เข้ามาขอร้องอ้อนวอนเนี่ย บางทีเจอรักครั้งเก่ากลับมาขอร้องอ้อนวอนให้เรากลับไปในความสัมพันธ์ แต่บอกเลยอะค่ะว่าคุณยังมืดแปดด้านกับการจะตัดสินใจ และคุณก็ยังมีความสุขกับการที่เป็นโสดแบบนี้นะคะ เก้าเหรียญเนี่ยยังมีความภูมิใจกับการเป็นโสด ยังมีความสุขกับการเป็นแบบนี้ มีบ้างเหงา แต่เราก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะผูกมัด ยังมีงานให้ต้องทำ มีเงินให้ต้องใช้ ยังมีเรื่องให้เราต้องได้จัดการ แล้วก็แค่อยากเรียนรู้พูดคุยเฉยๆ ยังไม่ได้อยากจะชัดเจนนะคะ เก้าเหรียญเนี่ย มันถือว่าเรามีความสุขแล้ว เราอยู่ได้แล้ว มันอาจจะขาดไปแหละ แต่ก็ไม่ได้ เป็นการขาดถึงขั้นที่ว่าเราจะอยู่ไม่ได้ ใครจะเข้ามาก็ขอแบบไม่ผูกมัดประมาณนั้นนะคะ ชาวโสดทั้งหลายเราไปต่อกันที่คนมีคู่กันบ้าง คนมีคู่ คนมีแฟนนะคะ คนมีคู่เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ความรักของคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ชีวิตนะคะ ความรักเป็นยังไงกันบ้าง สามดาบมาเลยนะคะ คนมีคู่คนมีแฟนช่วงนี้ห้าเหรียญ อืม สามถ้วย สี่เหรียญมานิดนึงนะ ความรักของคนมีคู่คนมีแฟนช่วงเดือนเมษายนนี้ ชาวราศีสิงห์อาจจะไม่ได้แฮปปี้เท่าไหร่นะคะ น่าจะมีเรื่องที่เหมือนทำให้กันและกันไม่พอใจด้วย มีเรื่องที่ทำให้ผิดหวัง บางทีสิ่งที่เราไม่คาดหวังก็อาจจะเกิดขึ้น มีช่องโหว่ มีจุดที่รั่วไหล ทำให้ปัญหาของเราสองคนนี้มันเรื้อรังเนี่ย การดูแลเอาใจใส่กันที่มันไม่ได้เต็มที่ เกิดการละเลยเกิดขึ้นจนบางครั้งทำให้ความรักของเราสองคนบางทีคุณก็อาจจะกำลังอยู่ในจุดที่ลังเลใจ ว่ารักที่เรามีให้เขา เขามีให้เราเนี่ย มันยังคงเป็นรักที่เท่าเดิมอยู่ไหมนะคะ เป็นสถานการณ์น้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้น การให้ความสำคัญกับเพื่อนฝูงหน้าที่การงาน หรือนะคะ หลายๆท่านอาจจะหนักไปถึงขั้นที่ว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกกลางความสัมพันธ์นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัว คนรักที่เขาเลือกมือที่สามเข้ามา หรือเรื่องของการที่เขาเนี่ยให้ความสำคัญกับอย่างอื่น มากกว่าที่จะให้ความสำคัญกับเรา ก็จะเป็นปัญหาที่ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะมีความละหองละแหงเกิดขึ้น จนอาจจะเกิดการเหมือน เป็นความไม่เข้าใจกันแต่นะสี่เหรียญเนี่ยสี่เหรียญมันก็เป็นความรู้สึกไม่ไว้วางใจคนรัก แต่ปัญหาทั้งหมดเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้ เหมือนมันยังไม่ได้มีจุดที่เราจะปรับความเข้าใจกัน บางครั้งเราก็อาจจะยังไม่กล้าที่จะคุย ไม่กล้าที่จะเคลียร์ หลายๆท่านใจไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ก็ไม่กล้าที่จะก้าวออกไป อาจจะเป็นภาระหน้าที่ต่างๆที่เราต้องดูแลนะคะ ยิ่งหากใครมีครอบครัวกันมาก่อนเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากกับการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องเข้มแข็งนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ย เป็นตัวของตัวเองด้วย บวกกับโอกาสจังหวะดีๆที่มันเข้ามาในชีวิตเนี่ย บางครั้งคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีกันและ ตรงไหนที่มันเป็นเหมือนจุดที่เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องง้อกันก็ได้ เราก็อยู่ได้ มันก็ยังเกิดขึ้น เป็นแค่ความคิดนะคะ แต่ว่าคุณเองก็ยังไม่ได้คิดที่จะเลิกลานะ เพราะมันยังมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยก็ยังจะได้ไปต่อนะคะ คนรักของคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนรักของคุณช่วงนี้ดูเขาเองก็ค่อนข้างที่จะนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองเนาะ ต่างคนต่างอาจจะมั่นใจในตัวเองนะคะ ต่างคนต่างรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยก็สำคัญทั้งคู่ จนบางทีก็มีบ้างนะคะ ทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ ราชินีดาบด้วยเรื่องที่มันไม่ค่อยจะเป็นเรื่องเท่าไหร่ นะคะ แต่ว่าไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย บางครั้งเรามองข้าม แต่คนที่เก็บไปคิดเนี่ย ความน้อยอกน้อยใจมันก็มีเกิดขึ้น นะคะ เดือนนี้เมษายนนี้เราจะได้ทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันก็อาจจะมีตึงๆใส่กันนะ ราชินีดาบ ตึงเนี่ยเป็นความตึงที่มันมาจากอารมณ์ความรู้สึกด้วย อารมณ์ที่อ่อนแอ อารมณ์ที่อ่อนไหวกันทั้งคู่ งอนกัน เหวี่ยงใส่กัน หึงหวง มันมีเกิดขึ้น ช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะสิบดาบมันยังเกิดขึ้นอยู่ สิบดาบเนี่ยบางทีรักมันยังไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ แต่บางทีปัญหาที่มันสะสมเนี่ยมันยังอยู่ อันนี้ก็ต้องพยายามหาเวลาให้กันมากขึ้น เมษายนนี้นะคะ สงกรานต์มีเวลาให้กันก็อย่าลืมในการปรับความเข้าใจกัน หาเวลาดีๆนะคะ ในการออกไปเที่ยวด้วยกันก็น่าจะเป็นทิศทางความสัมพันธ์ที่มันโอเคขึ้นลงตัวขึ้น เรามาดูรักไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่าว่า สำหรับรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวราศีสิงห์นั้นเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย รักไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ห้าเหรียญมาเลย นะคะ สิบดาบ หลายๆท่านเนี่ยเจอกับพลังงานที่บางทีเราเหมือน พยายามอยู่ฝ่ายเดียว พยายามเสียสละเพื่อที่จะมีกันและกัน เจ็บอยู่ฝ่ายเดียว รักที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังคลุมเครือ รักที่เจอกับสถานการณ์รักสามเศร้า รักซ้ำซ้อน ความสัมพันธ์ที่บางทีเนี่ย ทั้งสองฝ่ายก็อาจจะยังมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจ แต่คนที่เจ็บเนี่ยก็จะเป็นชาวราศีสิงห์ นะคะ ในช่วงนี้จนบางครั้งเนี่ยเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญนี่มันบ่งบอกถึงการที่เราเริ่มประเมินสถานการณ์ เริ่มทบทวนว่าเราควรจะต่อยอดดีไหม หรือเราควรที่จะปล่อยวางเดินออกไป เหมือนประเมินแล้วถ้ามันไปต่อไม่มีอะไรดีขึ้น คุณรู้สึกว่าคุณทำมาเยอะแล้ว คุณพยายามมามากพอแล้ว หากความรู้สึกตรงนี้ หากความสัมพันธ์นี้มันจะต้องหลุดมือเราไปจริงๆ คุณก็คิดว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว ก็จะเก็บรับแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆนะคะ ที่เรามีให้กันเนี่ยมี The Tower มานิดนึง หลายๆท่านเนี่ยกลับไปคุยกับคนเก่าๆนะ กลับไปคุยกับคนเก่าๆ กลับไปพยายามเหมือนทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาเป็นแบบเดิม แต่อีกคนนึงเนี่ยยังนิ่งเฉย ยังไม่ได้มีการกระตือรือร้นที่จะปรับจูนช่วยความสัมพันธ์นี้ให้มันเข้าใจซึ่งกันและกัน มันก็อาจจะทำให้ช่วงเดือนเมษายนนี้เนี่ย อาจจะเป็นลิมิตของคุณแล้ว เพราะคุณหลายๆท่านเนี่ยคือสิบดาบอะค่ะ พอเราเจอกับอะไรมาเยอะๆ บวกกับช่วงนี้ที่โอกาสเราดีขึ้น อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตพอดี มีเรื่องราวดีๆเข้ามาจนทำให้เราประเมินแล้ว กับการที่เราอยู่ตรงนี้หากมันไม่มีค่าหากมันไม่ชัดเจน เราก็จะไป แล้วก็จะไปด้วยความรู้สึกดีๆ ที่เรามีให้กับเขานะคะ เรามาดูนะคะว่าสำหรับความรักที่ไม่ชัดเจนของคุณเนี่ย เขายังไงเอ่ย เขาก็ยังหกไม้เท้า เขายังเป็นราชินีเหรียญ เขายังนิ่งอยู่เลยค่ะ นะ ราชินีเหรียญเนี่ยยังไม่ได้สนใจความรัก ยังไม่ได้สนใจความคืบหน้า เขาเองก็ยังมีเรื่องที่ต้องจัดการ อันนี้เราก็ต้องไปดูนะคะว่าเขามีอุปสรรคอะไรมาก่อนหน้านี้ไหม มีภาระอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าที่เขายังจะต้องรับมือ เขายังมีความกลัวหรือใดๆก็ตามที่มันยังเป็นอุปสรรคกับการจะมาเริ่มต้นกับคุณจริงๆ และเหมือนเขาก็ยังเข้าใจว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ยคือเราเข้าใจในเหตุผลของเขามาตั้งแต่ต้นแล้ว เพราะฉะนั้นเหมือนเขายังต้องการเวลาอยู่ ยังต้องการให้เราเนี่ยยังอยากอยู่ในชีวิตเขาอะ ยังอยากให้เราอยู่ในชีวิตเขา นะคะ ยิ่งหากความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นรักที่ไม่ได้ชัดเจนมาตั้งแต่ต้น รักที่เขาอาจจะยังเหมือนมีใครบางคนที่เขารอคอยอยู่ในใจ รักที่เขายังไม่ได้พร้อมจะผูกมัด เหมือนเขาขอดูดูก่อนว่าเขาจะไปในทิศทางไหนดี จนบางครั้งเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณเองเนี่ยค่ะ ต้อง รู้สึกเหมือนกับพยายามต้องทำอะไรบางอย่างเนาะ เหมือนโดนควบคุมความสัมพันธ์ เหมือนเขาพยายามควบคุมให้คุณต้องเจอกับประมาณนี้ กับการกระทำของเขาแบบนี้นะ มันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยแหละค่ะ รู้สึกเหนื่อยแล้วบั่นทอนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ยังคงเป็นกำลังใจให้เมษายนนี้รักที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมันมีแนวโน้มนะคะ ที่เราอาจจะได้ยุติความสัมพันธ์หรือได้บอกความในใจ แต่มันมีการผิดคลาด มันมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้น เขาไม่ได้รู้สึกอย่างที่เรารู้สึก เขายังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณจริงๆ ก็ต้องลองนะคะ อาจจะไม่ได้มีอะไรเสียหาย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ ขอให้ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ได้คำตอบที่ชัดเจนภายในช่วงเมษายนนี้ด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่หรือว่าในการทำนายยังไงนะคะ ก็อย่าลืมในการกดไลค์ Subscribe หรือติดตามมาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ